สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ คลิปนี้จ๊ะเอ๋ CHANNAL จะแจกสูตรนะครับ เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ หมูนะครับทำง่ายๆนะครับ เป็นสูตรโบราณที่ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรมากมายเท่านี้ก็ทำกินทำขายได้ง่าย ๆนะครับ ผมไปรับชมกันเลยครับ ครับ มาดูส่วนผสมนะครับในการทำสูตรน้ำข้นนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็นน้ำข้นครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นน้ำใสนะครับ ที่ภาพมืดๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราตุนไว้นะครับท่านผู้ชมตอนเช้านะครับ น้ำซุปจะเข้มข้นนะครับ น้ำซุปจะออกดีมากเลยเราตุนไว้นะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วตอนเช้าเราก็อุ่นขายได้เลยนะครับท่านผู้ชม เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่กระดูกลงไปนะครับ จะเป็นกระดูกเล้งกระดูกข้อนะครับ กระดูกหมูนะครับโครงไก่ใส่ได้หมดเลยนะครับ น้ำข้นนะครับ ถ้าเป็นน้ำข้นเราไม่ต้องใส่ผ้าขาวบางนะครับท่านผู้ชมไม่เหมือนน้ำใสนะครับ ใส่รากผักชีลงไปนะครับ ทุบๆนะครับท่านผู้ชม หอมมากๆเลย เราจะนำเม็ดผักชีประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ผมกับกระเทียม 1 ขีดนะครับโขลกนะครับ แล้วเราก็จะนำมาใส่ผ้าขาวบางนะครับท่านผู้ชม และเพิ่มความหอมนะครับ เราใส่ไม้หอมลงไปนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ไม้หอม1ห่อนะครับ ใส่ลงไปด้วยนะครับ ครับ เราก็ใส่ผ้าขาวบางแล้วเราก็มัดแล้วก็ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปรุงเครื่องครับ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับ ประมาณ 1 กระบวยนะครับ น้ำตาลปี๊บประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับท่านผู้ชม ใช้น้ำตาลกรวดประมาณ 3 ก้อนนะครับท่านผู้ชม ครับ ใส่ผงชูรสประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับผม ใส่ซีอิ๊วขาวประมาณ 1-2 ช้อนนะครับท่านผู้ชม ปรับสูตรเพิ่มเติมได้นะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ ประมาณ 1 ช้อนนะครับท่านผู้ชม ซีอิ๊วดำนะครับ อีกประมาณ 1 ช้อนเช่นกันนะครับ ใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นลงไปนะครับผมประมาณ 2 ช้อนครับท่านผู้ชม ใส่เกลือป่นประมาณ 1 ช้อนนะครับผม 1 ช้อนชานะครับ และท้ายสุดนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ใบเตยนะครับ ประมาณ 3 ใบนะครับท่านผู้ชมมัดแล้วก็ลงไปในหม้อน้ำซุปนะครับ ปิดฝาตุนไว้นะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ทำการขายได้เลยนะครับ ภาพอาจจะมืดๆนะครับ เพราะว่าเราตุนไว้นะครับ ตอนกลางคืนเช้ามาเราขายนะครับ ครับเราจะทำการลวกเส้นนะครับผมนี่เป็นเส้นเล็กที่เหนียวนุ่มอร่อยนะครับท่านผู้ชมสามารถเลือกเส้นได้ตามชอบนะครับที่ร้านส่งนะครับ แต่ละยี่ห้อเนี่ยความเหนียวนุ่มของเส้นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เราจะลงเส้นลงไปก่อนนะครับในกระบวยนะครับที่เราไป ลวกเส้น ครับเราจะนำผักไว้ด้านบนนะครับแล้วเวลาลวกเสร็จเราจะใส่ชามเนี่ยผักจะลงไปอยู่ข้างล่างเส้นจะโชว์อยู่ด้านบนครับท่านผู้ชม ครับลวกเสร็จแล้วเราก็นำมาเทใส่ชามครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะเส้นเราจะอยู่ด้านบนพอดีเลย ครับใส่เต้าหู้ยี้ลงไปนะครับเล็กน้อยนะครับผสมกับกะทิประมาณ1ช้อนชาแล้วก็ตามด้วยเลือดครับท่านผู้ชม ใส่เลือดลงไปนะครับนี่จะเป็นน้ำตกนะครับเราก็นำลงไปครับใส่กับน้ำซุปเลยนะครับท่านผู้ชมน้ำซุปที่เข้มข้นนะครับ แล้วก็นำลงไปใส่ในชามก๋วยเตี๋ยวของเราครับเรา นำลงไปใส่ในชามก๋วยเตี๋ยวของเราเลยครับ ตามด้วยหอมผักชีเสิร์ฟเลยนะครับ ครับใส่กระเทียมเจียวด้วยนะครับผมลืมไปนะครับแล้วก็หอมผักชีนะครับท่านผู้ชม ครับเท่านี้ก็จัดเสิร์ฟได้แล้วนะครับ กุ้งแห้งตัดออกไปได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าทำให้สิ้นเปลืองนะครับแล้วก็ทำให้เค็มด้วยนะครับท่านผู้ชมแค่ทำน้ำซุปให้อร่อยเท่านั้นนะครับจัดเสิร์ฟได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ